ขึ้นลงบน กล้องขึ้นลงบน
เห็นแล้วนะช้างเห็นแล้วนะ เห็นแล้วนะ
ขึ้นลงบน ชัน
โอ้โหมากิน ต้นกล้วย
บอกให้นั่งเฝ้าไม่นั่ง
กินหนาลูกมันแหละ ก็ตัวล้าง
นี่
กินเลยกินเลยกินเลย
กินเลยกินเลย
กินเลย
กินเลยกินเลย
พี่ลูกหมู กับพี่ไข่
กินเลยครับกินเลย
เห็นไหมครับทุกคน
ตอนนี้พี่ลูกหมูกับพี่ไข่ เดินมากิน ยอดมะพร้าวแล้วนะครับ
เออว่ะ
ร้อยไหมร้อยไหม พี่
ร่อยไหมร่อยไหม
ไม่ร้อยแล้วอร่อย
มันกลางนู้น
เมื่อเดี๋ยวนั่งอยู่ตรงนี้ไหนนะ
โน่นโน่นนะยับเอิงนู้น
เราอยู่ตรงนี้เลย
นั่นมันเลย
ฮะ
น้องก็อย่าทำ
แถวนี้นะ
คูเดิมคูเดิม
น้องก็อย่าไปนั้นฮดกับเขาหน้าน้องก็เอ้ย
ไม่ได้จริง
พี่ไข่ทั้งพี่ไข่พี่ลูกหมูแหละ ทั้งสอง
พี่ไข่พี่ลูกหมูนะ
กินเร็วกินเร็ว
ไปเร็ว
อ้อมาแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว
กิน
ไปเร็ว สองคนเลยนะนะสองคนเลยนะ
สองตัวเลยนะมา แล้วก็ลงไปตามทาง
ไปเลย ไปทางนั้นไปเลย
ตีนั่นแหละ
ไปเร็ว ต้องเรียกแม่มานะ
แป๊บเดียว
ไปเดินไป
เออตรงนี้จัดเลย
เอาลงไป ไปเลยไปเร็ว ไปเลยลงไปเลย ไปเลยไปเลย
ทางไหนอีกทางไหนอีกเดิน เดินทางไหนอีกไปได้
ไปเร็วเร็ว
โดนโดนโดน โดน
เห็นเนาะเห็นเนาะ ใครอยู่ยังอยู่ยังอยู่เห็นไหมเห็นไหม เรียบร้อย ป่าดันเข้าป่าไปเรียบร้อยครับผม
เดิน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 